หลังเผชิญกับมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ทั้งเรื่องงานและความรัก ล่าสุดนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี บอย ภิษณุ กลับมามีรอยยิ้มและหัวใจสดใสอีกครั้ง เมื่อได้ใช้เวลาร่วมกับลูกสาวสุดที่รัก น้องเฟรย่า ภาพล่าสุดที่เจ้าตัวโพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นซึ้งๆว่า ลมหายใจปาป๊ากลับมาแล้ว คิดถึงที่สุดในโลกเลยลูก ทำเอาแฟนๆ แห่กดไลค์และคอมเมนต์ยินดีกันอย่างล้นหลาม ก่อนหน้านี้บอย ภิษณุต้องผ่านปีที่หนักหน่วงที่สุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปี ในวงการบันเทิง หลังจากงานลดลงอย่างมาก พร้อมกับการออกมาประกาศยุติชีวิตคู่กับอดีตภรรยา อแมนดา โดยทั้งคู่ตกลงจะทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีที่สุด เพื่อดูแลน้องเฟรย่าให้เติบโตอย่างมีความสุข แม้ความสัมพันธ์คู่รักจะสิ้นสุดลง แต่ความเป็นครอบครัวยังคงอยู่เต็มหัวใจ ไม่เพียงเท่านั้น เจ้าตัวยังเคยลองทำธุรกิจขายปลาแซลมอน แต่ต้องตัดสินใจยุติโครงการ แม้จะเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน โดยบอยเผยว่าเป็นการหยุดชั่วคราว ไม่ใช่ยอมแพ้ และยังมีแพลนจะกลับมาใหม่ในอนาคต ภาพโมเมนต์ของบอยและน้องเฟรย่าในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่ภาพพ่อกับลูก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจ ความรัก และแรงผลักดันให้เขาก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากได้อีกครั้ง แฟนคลับต่างซึ้งไปกับสายสัมพันธ์นี้ และอดเอ็นดูความน่ารักของน้องเฟรย่าไม่ได้